วิดีโอด้านหลังนะครับเชิญครับ และอีกหนึ่งเพิ่มเติมครับเรียนเชิญคุณอลิสาบัวแก้วครับผู้จัดการฝ่ายพันธมิตรธุรกิจ Shopee ประเทศไทยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ค่ะก็ฝาก 11.11 Big Sale ด้วยนะคะ ตามที่ถามท่านพูดไปเลยในแง่ของดีลโปรโมชั่นเนี่ย เราก็จัดเต็มแน่นอน เพราะว่าเราก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดภาระ ค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย ก็อยากที่จะให้มาร่วมแคมเปญกัน แล้วก็อยากที่จะฝาก Shopee ร่วมใจไฟโควิดด้วย ก็ Shopee เองเราก็เป็นสะพานเนาะที่เชื่อมระหว่างผู้ใช้งานกับเรา แล้วก็รวมถึงพันธมิตรต่างๆด้วย เพื่อที่จะทำ ประโยชน์แล้วก็คืนอะไรบางอย่างให้กับสังคม แล้วก็ชุมชนของเราค่ะ
และทั้งหมดทั้งปวงนี้นะส่งมาให้เองครับเพียงแค่คุณช็อปให้สนุกนะฮะแล้วเราจะเป็นคนทำจัดการทุกอย่างที่จะส่งความพิเศษช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผ่าน 4 ช่องทางให้คุณเนี่ยไหล
ก็อยากจะให้ตั้งตารอกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้างทาง Shopee ค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ
ให้กับลูกค้า
ฮะ
Shopee
อ๋อลิปใช่ไหมฮะเราเป็นลิป
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นลิปสติกค่ะเป็นลิปเนื้อ
ครับ
matte นะคะบางเบาไม่แห้งไม่
มากมายเลยอยู่แล้วเพราะทุกคนรู้ทุกวันที่ Shopee มีจัดงานอะไรอยู่แล้ว ผมว่ามันเป็น คล้ายๆกับวันหยุดราชการเลยด้วยซ้ำ11 11 รู้เลยต้องเข้าไปที่ Shopee ก็อย่าลืมครับมีทั้งเดือนเลยก็ฝากไปช้อปปิ้งด้วยแล้วก็อย่าลืมแบรนด์
ครับ
So Good ด้วยครับ
นะฮะ
ด้วยนะคะ เข้าไปบริจาคกันด้วยตามช่องทางทั้ง 4 ช่องทางสะดวกแบบไหนบริจาคไปเลย แต่ท้ายที่สุดนอกจากฝากแล้วอยากขอบคุณ Shopee สิ่งหนึ่งที่ Shopee ได้ให้กับสังคมและให้ไปถึงด้วยถึงทุกคนถึงทุกที่และทั่วทั้งประเทศ อันนี้เรารู้สึกว่าเราอิ่มใจที่ได้เป็นทั้งผู้รับและผู้ให้นะคะ ก็ฝาก Shopee ด้วยแล้วก็ฝากแบรนด์ Harris ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
การตลาด Shopee ประเทศไทยครับ เชิญครับ ขออนุญาตใช้เวลาสักครู่นะครับในการ
ก็ร่วมงานกับ Shopee มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงาน CSR แบบนี้ก็รู้สึกว่า เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆที่ Shopee จัดขึ้นมาเพราะหนึ่งคือทุกคนใช้ Shopee อยู่แล้วอยู่บ้านกันเยอะอยู่แล้วการที่จะนำเอาสิ่งเหล่านี้มาให้เขาเห็นในแอปพลิเคชันที่เขาคุ้นเคยมันเหมือน เหมือนช่วยเตือนให้ทุกคนคอยช่วยด้วย
ครับ
คือคนที่มีกำลังที่จะซื้อของใน Shopee บางทีเขาอาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องการ มาบริจาคแบบนี้แต่พอ
อืม
อยู่ในหน้าของ Shopee แล้วเนี่ยมันทำให้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนที่จะบริจาคก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับผมแล้วก็ดีใจ
ก็ทางแบรนด์นะคะก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่า หนึ่งเลยคือเจเชื่อว่าคือถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์อาจจะดูดีขึ้นแล้ว
อืม
บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเจสก็เชื่อว่ายังมีคนที่อาจจะยังต้องการความช่วยเหลืออยู่อะค่ะที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็ Shopee ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ มีหลายช่องทางมากที่แบบว่าให้เราได้ช่วยคนอื่นอะนะคะก็
ครับ
อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะว่ามาช่วยช่วยกันเยอะๆดีกว่าค่ะเพราะว่า
ให้มันเข้าถึงอ่ะเข้าถึงคนที่อยากจะให้และคนที่อยากจะรับ
ค่ะก็จริงๆแล้วเรามี mechanic ทั้งหมด 4 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของกล่องร่วมใจ ก็ตามชื่อเลยเนาะเราก็รวบรวมพันธมิตร
ครับ
ที่ทำมาเป็นกล่องอาจจะมีโชว์ด้านหน้าด้วยถ้ามีใครอยากที่จะไปดูนะคะ
ด้านหน้านี้
ก็คือเป็นกล่องที่มีสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ที่เราสามารถให้ผู้ใช้งานเนี่ย มากดใน Shopee แล้วก็กล่องเนี้ยจะส่งไปให้กับอย่างเช่นกลุ่มเส้นด้าย Food for Fighter อะไรพวกเนี้ยค่ะที่เขาต้องการหรือว่าผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ
ครับ
บางคนอาจจะไม่สะดวกในการที่จะไปตามสถานที่ต่างๆเนาะก็สามารถที่จะ มากดใน Shopee ได้เลยแล้วก็สามารถที่จะส่งไปได้เลยค่ะอันนี้คืออย่างแรก
ครับ
อย่างที่สองก็คือ อย่างที่ออบอกไปใน presentation ก่อนหน้านี้นะคะเรามีพันธมิตรที่เป็นแบรนด์ค่อนข้างเยอะใน Shopee Mall ซึ่งแบรนด์เหล่านี้ค่ะเขาก็จะมาร่วมเป็น donation กับเราในทุกๆคำสั่งซื้อของเขาเนี่ยเขาจะบริจาคเงิน11บาทให้กับมูลนิธิต่างๆหรือองค์กรการกุศล
ครับ
เพื่อที่จะนำเงินไปใช้ประโยชน์ในลำดับต่อไป ส่วนอย่างที่3ก็คือ e-donation คือเราเห็นว่าอย่างเช่นช่วงโควิดที่ผ่านมาเราไม่ได้ออกจากบ้านเนาะการที่เราจะไปทำบุญตามที่ต่างๆมันก็มีความลำบาก แต่ว่า ความต้องการหรือว่าผู้ที่เดือดร้อนเขาก็ต้องยังใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเราก็เลย
ครับ
นำมูลนิธิเหล่านี้ค่ะมาอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ สามารถที่จะ บริจาคตรงให้เขาเข้ากับมูลนิธิเลยซึ่งอันนี้ก็คือ
อืม
เราน่าจะมีเป็นหลายมูลนิธิอยู่ในแอปนะคะในแง่ของ
ครับ
process สำหรับบางคนที่แบบสำหรับบางท่านนะคะในแง่ของการอยากได้ใบกำกับภาษีใบอะไรเงี้ยก็คือสามารถที่จะเอาในแอปได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ
อืม
เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเป็นแพลตฟอร์มที่จะให้กับ มูลนิธิต่างๆที่จะมาใช้งานนะคะ ส่วนอย่างสุดท้ายเลยก็ Shopee เนาะนอกจากเราจะมีการขายของและความบันเทิงก็ต้องมาควบคู่กัน
ใช่ครับ
ทุกคนต้องการความสนุกสนานในชีวิตปัจจุบันนะคะซึ่งอันนี้เราก็มีการจัดเป็น
ครับ
Charity Concert ผ่าน Shopee Live ในแง่ของคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะ เหมือน ให้มันอิ่มเอมใจนอกจากเราจะทำบุญแล้วยังได้ความสนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดตามได้ผ่าน Shopee Live อันนี้ก็คือจะเป็น 4 อย่างที่เราจะทำในช่วงระหว่างแคมเปญนี้สำหรับ Shopee ร่วมใจไฟโควิดค่ะ
โอ้โหเรียกว่าจัดแน่นทุกมิติในการช่วยเหลือเป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ แต่อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าการช็อปก็คือการได้ช่วยสังคมนั่นเองนะครับถามอีกนิด
อย่างเดียว เราอยากที่จะทำให้มันมีประโยชน์ต่อสังคมด้วย เราก็เลยมีเป็น part หนึ่งเลยที่สำคัญเทียบเท่ากับตัวโปรโมชั่นหรือตัวแคมเปญของเราในการที่จะเราจัดที่ได้ดูไปเมื่อกี้ก็เรามีการทำตัว CSR เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องก็คือมีได้รับความร่วมมือจากเหล่า Celebrity ที่อยู่ใน Celebrity Club ของเราด้วยการที่จะมาเป็นกระบอกเสียงในการที่จะรณรงค์กับ mission และการเป็น vision ของบริษัทเลยว่าเราอยากที่จะนำเทคโนโลยีเนี่ยมายกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงความพิเศษที่ทุกท่านได้ร่วมแคมเปญของเรานะครับ สวัสดีทั้ง 4 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนเชิญนั่งเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องพูดถึง จะเห็นว่าทีมงานเราใส่ใจรายละเอียดนะครับ แม้กระทั่งการเสิร์ฟไมค์ก็เสิร์ฟจากถาดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และท่านที่ 4 ครับเรียนเชิญคุณเจสเจสสิก้าครับ เจ้าของแบรนด์ เชิญนะครับ และต้อนรับหนุ่มหล่อของเราครับผมพี่ตู่ ภพธรครับ
ผู้ป่วยมากขึ้นมากขึ้นก็ต้องใช้ออกซิเจนเป็นหลักเราก็เริ่มตระหนักนะครับว่าออกซิเจนเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาช่วงนั้นก็เครียดกันพอสมควรว่าจะทำยังไงกันดี ก็ต้องขอบคุณทางพันธมิตรที่จะบริจาคให้กับทางกรมการแพทย์ในจำนวน 2,000 ถัง ก็เรียกว่าเป็นก๊อก2เป็นการต่อลมหายใจให้กับโรงพยาบาลนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ
ใน Shopee ปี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 แจกโค้ดดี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 มีส่งฟรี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 ที่ Shopee ใน Shopee ปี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 ส่งของฟรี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 ลดใหญ่ดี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 มาช็อปกันที่ Shopee 28 ตุลาคมถึง 11 พฤศจิกายนนี้
Love Shopping โหลด Shopee
ไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่าพันธมิตรอื่นๆที่จะมามอบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมให้กับผู้ใช้งานด้วยเช่นเดียวกัน Shopee เองเรามุ่งมั่นในแง่ของการที่นอกจากเราจะให้มอบดีลสิทธิประโยชน์ความคุ้มค่าให้กับผู้ใช้งานแล้วเนี่ยเรายังให้ความสำคัญอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นลดสูงสุดถึง 90% โค้ดส่วนลด 1,111 บาท รวมถึงส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ Shopee มามอบให้กับผู้ใช้งานของเรา แต่ Shopee ทำเองคนเดียวไม่ได้ เรามี partner ที่จะมาร่วมสู่งาน Press Conference สำหรับ Shopee 11.11 Big Sale นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็จะมาเล่าคร่าวๆแล้วกัน context นิดนึงว่าเอ้ย 11.11
ผู้บริโภคทุกไลฟ์สไตล์ให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ และพูดเลยนะฮะ อีกหลากหลายกิจกรรมในแคมเปญยิ่งใหญ่ของเรา 11.11 ทั้งที เตรียมรอฟังเซอร์ไพรส์เล่นใหญ่จาก Shopee แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่คุณคุ้นเคยนะฮะ จากการเก็บ coin นะครับ มาเป็นส่วนลดเพิ่ม เกมสุดสนุกในที่เป็นการแจกนะฮะ ทั้งโค้ดส่วนลดแล้วก็แจกของรางวัลนะครับ รวมไปถึงการ live streaming ที่ดูปุ๊บก็สามารถช็อปได้ปั๊บทันทีนะฮะ
โตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วปีนี้เราก็ target ที่เราจะโตไปมากกว่าเดิม แล้วก็ทำ 11.11 ครั้งเนี้ยให้ยิ่งใหญ่กว่าครั้งนี้นะส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลรวมถึงในแง่ของการที่จะช่วยเหลือหรือว่าคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมด้วยเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะเข้าถึงอีคอมเมิร์ซมากขึ้น รวมถึงสิทธิประโยชน์จากการช้อปปิ้งออนไลน์ อย่างที่สองเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการที่เราจะคืนกลับไปสู่สังคม มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนเราไม่เจอกันเนิ่นนาน
9 ร่วมบริจาคได้แล้ววันนี้บนแอป Shopee
แล้วมาร่วมผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ
Shopee ร่วมใจ Fight โควิดครับผม ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับพิเศษในแต่ละแบรนด์นะฮะที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะทั้งเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ยังไงบ้าง ขออนุญาตเริ่มที่คุณเจสก่อน
ก็ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะต้องใส่หน้ากากกันเนาะแต่ว่า